สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ คลิปนี้มี สาม ข่าวเขมรเดือดนะครับ จะเดือดหรือว่าจะฮาสะเทือนทั้งโซเชียลอาเซียน ข่าวแรกครับ บอยแบนด์ในวัย ยี่สิบสาม ปี เอริญ Ino ถูกยกให้เป็นชายทรงอิทธิพลที่สุดของกัมพูชา คำถามคือ นี่คือพลังคนรุ่นใหม่ หรือสังคมให้ค่าผิดจุด ข่าวที่สองครับ เขมรยกให้ฮุนเซนเป็นวีรบุรุษกู้ชาติ เคลมชัยการทูตหลังปล่อยเชลยแต่จริงๆแล้วคือมนุษยธรรมหรือการเปิดเกมเสียแผ่นดิน ข่าวสุดท้ายครับฮุนมาเน็ตออกคำสั่งแรงห้ามเด็กเขมรมาเรียนที่ไทย อ้างการศึกษาในประเทศดีกว่า ทั้งที่ตัวเลขจริงรั้งท้ายอาเซียน ทั้งสามข่าวนี้ครับไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันสะท้อนทิศทางอำนาจความคิดและอนาคตของกัมพูชา ทั้งหมดนี้ครับอยู่ในคลิปคลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยสมโตสมโตจึกกึกจึกกึกจึกกึกหล่อสร้างเรื่องอีกแล้วครับเป็นเบอร์หนึ่งของกัมพูชา เอริญ Ino ในวัย ยี่สิบสาม ปี ย้ำอีกทีนะครับว่าในวัย ยี่สิบสาม ปี คว้าชายทรงอิทธิพลที่สุด หรือสังคมเขมรกำลังให้ค่าผิดจุดนั่นเองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ ข่าวนี้ผมอ่านแล้วต้องหยุดอ่านหลายรอบมากครับ ไม่ใช่เพราะซึ้งนะครับ แต่เพราะฮะจริงเหรอวะเนี่ย อายุ ยี่สิบสาม ปี บอยแบนด์เขมรนะครับ ได้ตำแหน่งชายทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศ เอ้า แฟนๆครับ คิดเหมือนผมไหม หรือผมตกยุคไปแล้วจริงๆ สื่อกัมพูชานะครับรายงานว่าเอริน สมาชิกในวงบอยแบนด์อินโนะนะครับ ที่ร้องเพลงสมโตสมโตเจ็ดกะเจ็ดกะเจ็ดกะเดออายุ ยี่สิบสาม ปีครับ บ้านเกิดจังหวัดเปรเวง ได้รับการยกย่องเป็นชายที่ทรงอิทธิพลที่สุดในกัมพูชาประจำปีนะครับ ไม่มีตำแหน่งการเมือง ไม่ใช่นายพล ไม่ใช่นักธุรกิจระดับชาตินะครับแต่เป็นไอดอลป๊อปนั่นเองของเขมร เอาตรงๆนะครับ ข่าวนี้มันไม่ได้แปลว่าเอรินเก่งหรือว่าไม่เก่งนะครับ แต่มันกำลังสะท้อนว่าสังคมกัมพูชาให้คำว่าอิทธิพลกับอะไร วันนี้อิทธิพลนะครับ ไม่ใช่คนออกกฎหมาย ไม่ใช่คนคุมกองทัพ แต่คือคนที่ดัง คนที่มีแฟนคลับ คนที่มีภาพจำในโลกโซเชียล ถามว่าแปลกไหม ไม่แปลกครับ ในยุคของโซเชียล แต่ถามว่ามันเร็วไปไหมสำหรับในวัย ยี่สิบสาม ปีอันนี้แหละครับคือคนที่อ่านต้องฮะ พร้อมกันทั้งไทม์ไลน์ หลายคนนะครับไม่ได้โฟกัสคำว่าทรงอิทธิพลด้วยซ้ำ แต่โฟกัสคำว่า ยี่สิบสาม ปีจริงหรอ เพราะภาพที่ออกมานะครับ หน้าตาลุคบุคลิก มันไม่ตรงกับอายุในจินตนาการของคนอ่านเลยครับ จนเกิดคำถามคำๆแต่แทงใจว่าถ้านี่เรียกหล่อ งั้นผู้ชายทั้งโลกก็หล่อหมดแล้วมั้ง ซึ่งอันนี้ไม่ใช่การบูลลี่นะครับ แต่มันคือการช็อกทางความคาดหวังของสังคม โอ้โห ดูหน้าตาสิครับ หล่อสร้างเรื่องบอยแบนด์ในวัย ยี่สิบสาม ปี คว้าตำแหน่งชายทรงอิทธิพลที่สุดในกัมพูชา ซะอย่างนั้นแหละครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับเขมรยกย่องวีรบุรุษฮุนเซนเคลมชัยการทูตไทยปล่อยเฉลยหรือกำลังเปิดเกมเสียแผ่นดินเอาล่ะครับข่าวนี้ไม่ใช่เรื่องคืนเฉลยสิบแปดนายแต่มันคือสัญญาณว่าเกมใหญ่กำลังจะเริ่มแล้วเมื่อสนามรบเงียบนะครับโต๊ะเจรจาดังขึ้นทันทีเช้าในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับมีการส่งตัวทหารกัมพูชาสิบแปดนายกลับประเทศฝั่งกัมพูชานะครับชูเครดิตให้ฮุนเซนเต็มรูปแบบโซเชียลเขมรมองว่าไม่ใช่เรื่องมนุษยธรรมแต่คือชัยชนะทางการทูตต้นเดือนมกราคมนะครับกัมพูชานัดไทยถก เจ บี ซี ที่เสียมาราชเป้าหมายชัดปักเป็นเขตแดนใหม่ในพื้นที่ที่เพิ่งปะทะผมพูดแบบนี้นะครับการคืนเฉลยคือเรื่องที่ควรทำแต่ปัญหาคือการเล่าเรื่องหลังจากนั้นฝั่งกัมพูชาเล่าให้ประชาชนฟังว่าไทยยอมเพราะบารมีผู้นำไทยใจอ่อนไทยถูกกดดันจนต้องถอยและพอภาพนี้ถูกปูสำเร็จนะครับหมากต่อไปก็ถูกเดินทันทีคือลากเข้าสนามกฎหมายการทูตนี่คือสูตรคลาสสิกมากครับสู้ทหารไม่ไหวใช้แผนที่ใช้สนธิสัญญาเก่าบีบให้ถอนถอนรหัสไม่ยอมรับการใช้กำลังประโยคนี้ฟังดูดีนะครับแต่แปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือพื้นที่ที่ไทยยึดหลังปะทะไม่นับเอากลับมาและจุดที่เขมรจ้องชัดมากได้แก่สระแก้วบันเตียเมียนเจยจันทบุรีพระตะบองตราดโพธิสัตว์จุดที่นาวิกนักโยธินนะครับไทยปักธงนี่ไม่ใช่คำขู่แต่มันคือพิกัดเป้าหมายคาดการณ์ครับจากนี้ไทยมีสองทางและบอกเลยครับว่าผิดพลาดไม่ได้ หนึ่ง แนวรุกทางการทูตยืนยันอธิปไตยนะครับตามแผนสากลหนึ่งต่อ ห้าหมื่น ไม่ยอมรับการันตีความฝ่ายเดียวเดินเกมรุกไม่ใช่รอให้ถูกลาก สอง หรือเผลอประมาทบนโต๊ะเส้นอะไรคลุมเครือเปิดช่องตีความย้อนหลังถ้าเป็นแบบนั้นครับรบชนะแต่แพ้บนกระดาษอันนี้เจ็บกว่าหลายเท่าและแฟนๆล่ะครับคิดว่ายังไงการคืนเฉลยคือสิ่งที่ถูกต้องแต่หลังจากนั้นไทยควรรับตามมารยาทหรือต้องรุกทางการทูตแบบไม่เกรงใจเพื่อปกป้องแผ่นดินและคุณคิดว่าฮุนเซนคือวีรบุรุษกู้ชาติหรือแค่นักการเมืองที่เล่นเกมเก่งคอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาปิดท้ายกันที่ปิดอนาคตทางชาติฮุนมาเน็ตสั่งห้ามเด็กเขมรมาเรียนที่ไทยอ้างเขมรดีกว่าทั้งที่รั้งท้ายอาเซียนบอกแบบนี้ต้องบอกแรงงานด้วยนะครับผู้นำกัมพูชาครับฮุนมาเน็ตมีคำสั่งห้ามเยาวชนกัมพูชาข้ามมาเรียนที่ในประเทศไทยเหตุผลที่อ้างความปลอดภัยคุณภาพการศึกษาในประเทศดีกว่าคำสั่งนี้มาพร้อมแรงกดดันนะครับครอบครัวที่ฝ่าฝืนอาจจะถูกเพ่งเล็งตัดสิทธิตรวจสอบย้อนหลังสรุปง่ายๆนะครับไม่ใช่ขอความร่วมมือแต่คือไม้แข็งความจริงที่เจ็บปวดนะครับคำคุยโวการศึกษาเขมรมีคุณภาพมากกว่าไทยความจริงดัชนีการศึกษาของกัมพูชานะครับอยู่อันดับหนึ่งร้อยยี่สิบของโลกรั้งท้ายอาเซียนขาดแคลนครู และหลักสูตรเน้นท่องจำคำสรรเสริญผู้นำทำไมต้องห้ามนักวิเคราะห์นะครับมองขาดว่าที่ต้องห้ามเพราะกลัวสมองไหลและกลัวเด็กจะตาสว่างกลัวเด็กซึมซับประชาธิปไตยและเสรีภาพจากไทยกลัวเด็กฉลาดแล้วปกครองยากต้องการขังเด็กเอาไว้ในระบบที่ผู้นำควบคุมได้เบ็ดเสร็จไม้แข็งขู่เช็คบินโคตรเง่างานนี้ไม่ได้แค่ขอความร่วมมือแต่มาพร้อมคำขู่ครอบครัวไหนส่งลูกมาเรียนที่ไทยเตรียมโดนเพ่งเล็งตัดสิทธิหรือยึดทุนคืนบีบให้ทางเลือกเดียวคือกลับมาอยู่ในกะลาน่าสงสารเด็กๆนะครับที่มีความฝันแต่ต้องถูกตัดอนาคตเพียงเพราะความหวาดระแวงของผู้นำยินดีด้วยครับท่านได้สร้างกะลาแลนด์ที่สมบูรณ์แบบได้สำเร็จแล้ว แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวล่ะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ